ตาเราเห็นภาพนะ อย่างเห็นดิคุดเนี่ย จิตจะสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึก นึกออกไหม ความรู้สึกทางโลกเนี่ย เราสัมผัสแต่เด็กแล้วตาเห็นรูปจิตสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกในรูป จะเป็นรูปอะไรก็ตามมันเป็นโลกอ่ะ แต่เวลาเรากราบพระเนี่ย เราก็ต้องมองภาพพระ เพราะพระนี่ ท่านมีรูป แต่นามธรรมท่านน่ะคือบารมีนะ มันจะมีความรู้สึก ท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงไปมาอาจจะสว่างอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นความรู้สึกอะไร นี่ง่ายๆนะเนี่ย ง่ายสุดๆเลยเนี่ย ตั้งใจกราบแต่ว่า ท่านอยากให้เรารู้รู้เรื่องคลื่นรูปและนาม รูปคือเห็นด้วยตา นามคือสัมผัสที่ใจไง มันเป็นศาสตร์หมอดูชัดๆเลยนะ เวลาเรา มีความรู้สึกแล้วเนี่ยเวลาเรามองคนมองพระ เราจะมีความรู้สึกเรามีทุกข์มีสุข มีความเพลิดเพลินไปใหญ่นี่มีทุกข์มันเป็นความรู้สึกที่เห็น ที่ตาเราสัมผัสนะ เป็นสุดยอดนะพูดถึง <laughs> เราช่วยคนได้นะ ช่วยวิญญาณได้นะ ถ้าฝึกจริงๆจังๆนะพูดถึง เป็นผู้มีประโยชน์จริงๆนะเนี่ย ดังแน่นอนนะ รวยแน่นอน จักรพรรดิจนที่ไหน ถ้าเข้าถึงความรู้สึกแล้วไม่มีจนหรอกอ้าวกราบ หายใจเข้าลึกๆกราบสบายๆนะ พุทธัง
ชีวิตังเม บูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม บูเช มิ สังฆังชีวิตังเม บูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทา มิ สังฆังวันทา มิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริยะคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
สาธุเฮงเฮง
สาธุ
อายุวันโนสุขังสะตัง
สาธุ
บ้านใครบ้านมัน
สาธุ
เดี๋ยววันนี้เรา